ฮะพี่อ้อมมารับฉันได้ยังไงเนี่ย
ต่อไปจะมารับทุกวันเลยดีไหม
ชิ วันนี้พี่ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะเกิดเรื่องอะไรดีๆงั้นเหรอ <laughs> พี่บอกมาสิ ถ้าพี่ไม่บอกฉันก็ไม่รู้ว่าพี่กำลังคิดอะไรอยู่ ตอนเด็กเนี่ยพี่ก็เงียบขรึมแบบนี้เด็กดื้อพวกนั้นต่างก็หาว่าพี่มีวิญญาณร้ายเข้าสิง
ไม่ได้มีเรื่องดีอะไรจริงๆพี่แค่รู้สึกว่าหลังเลิกงานแล้วได้มาเจอเธอที่ไหนสักที่ มันเหมือนฝันเลย
พูดหวานๆเก่งไม่เบาเลยนะ <laughs> บอกมาตามตรงเลยนะว่าพี่เคยมีแฟนมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคย
แล้วเพื่อนผู้หญิงที่ค่อนข้างสนิทล่ะ มีใช่ไหม
อ๋อมีคนหนึ่ง
อืม
<laughs> เป็นเพื่อนพี่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเขาเป็นคนเสี้ยเหมือนเหมือนกันตอนแรกสนิทกันเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะเนอะหลังจากเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็ช่วยพี่ในหลายๆเรื่องเลย
ช่วยพี่เหรอ
อืมบางครั้งก็ช่วยพี่เช็คชื่อในคาบเรียนช่วยเรื่องการบ้านกลุ่มเขาช่วยพี่หาข้อมูลด้วย
ฮะพี่เล่าเรื่องในมหาวิทยาลัยของพี่ให้ฟังหน่อยสิฉันไม่รู้เลย
แต่พี่รู้เรื่องของเธอหมดเลยนะ
ตอนมหาวิทยาลัยฉันไม่มีแฟนเลยนะ
<laughs> พี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ซะหน่อย ร้านซุปหมาล่าหน้ามอเธอยังอยู่ใช่ไหมะ
อยู่สิ พี่รู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ ฉีหมิงเย่สินะ
ยังมีอีกนะเธอปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งในมหาวิทยาลัยไม่ใช่เหรอตอนนี้คงโตแล้วมั้ง
โอ้
อืม
พี่เป็นเทพหรือเปล่าเนี่ย
อืมไปกันเถอะ
ว้าวสูงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แกอายุเจ็ดขวบแล้วนะไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว
ทำไมของเธอถึงกลายเป็นต้นไม้อธิษฐานไปได้ล่ะ
<laughs> พี่ดูต้นไม้รอบๆพวกนี้สิทุกต้นปลูกพร้อมกันตอนปีหนึ่งทั้งหมดเลยมีแค่ของฉันต้นเดียวที่โตที่สุดเขียวชอุ่มที่สุดมหาวิทยาลัยเรามีธรรมเนียมอย่างหนึ่งในบรรดาต้นไม้ที่ปลูกพร้อมกันต้นไหนที่โตดีที่สุดแสดงว่ามันมีจิตวิญญาณมีโชคเพราะฉะนั้นทุกคนจึงยกให้มันเป็นต้นไม้อธิษฐาน
พี่รู้แค่ว่าเธอดูแลคนอื่นได้คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะดูแลต้นไม้ได้ดีด้วย
ต้นกล้ามันดีอยู่แล้วตอนเด็กพ่อเคยสอนฉันเมื่อเลือกต้นกล้าแล้วให้
ใส่ปุ๋ยช่วงฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงถ้าฝนไม่ตกก็มารดน้ำชิมิงเย่บอกว่าเธอดูแลต้นไม้ต้นนี้เหมือนลูกชายตัวเอง
<laughs> ไอ้ ฉันชอบต้นไม้มากๆเลย ตอนมันมีชีวิตมันสงบมาก หากวันหนึ่งที่มันตายไปแล้วกลายเป็นท่อนไม้ฉันอยากแกะสลักมันให้เป็นต้นไม้ที่ไม่มีวันตายต้นหนึ่ง
อ๋อ เธออยากทำงานศิลปะการแสดงที่ใช้เวลานานให้สมบูรณ์อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
จะพูดอย่างนี้ก็ได้ ใช่ พี่ทำอะไรอ่ะ
เจอต้นไม้อธิษฐานก็ต้องอธิษฐานสิ
เมื่อก่อนพี่ไม่เคยทำนี่นะตอนนั้นที่เราดูดาวตกด้วยกันพี่รองอธิษฐานพี่ยังหาว่าเขาอ่อนต่อโลกอยู่เลย
คนเรายิ่งโตขึ้นก็ยิ่งงมงาย เขาไม่เป็นเหรอ
ฉันไม่เป็นนะฉันงมงายตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> สุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยทั้งครอบครัว อ๋อ เรียบง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เธอคิดว่าพี่จะเขียนว่าขอความรักยืนยาวตลอดไปเหรอ
เฮ้ยแบบนั้นไม่เรียกว่าเรียบง่ายแล้วนั่นคือบ้านนอกต่างหาก อ้าวพี่ทำอะไรอ่ะปล่อยฉันลงนี่มันมหาวิทยาลัยนะเดี๋ยวจะมีรปภเดินมาตรวจตราเนะ
ก็เธอเตี้ยนี่
ฉันเตี้ยตรงไหนฉันสูงร้อยหกสิบสองนะ
พูดความจริง
<laughs> ก็ได้ก็ได้ก็ได้ร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบแล้วจะทำไมฉันขวางหูขวางตาพี่เหรอฉันไปขวางอะไรพี่
แล้วขวางพี่อยู่
แค่นี้เองเหรอ
ตาโตใช่เนอะ ยังโกรธอยู่เหรอ ครั้งหน้าไม่แกล้งเธอแล้ว
พี่หาว่าฉันเตี้ย
พี่ไม่ได้หาว่าเธอเตี้ยพี่แค่คิดว่าเธอตัวเตี้ยแบบเนี้ยมันไม่ดีต่อต้นคอพี่เลยเนอะ
ได้งั้นครั้งหน้าก็คุกเข่าคุยกับฉันให้ต้นคอฉันไม่ดีบ้าง
ได้พี่จะคุกเข่าให้เธอครั้งหนึ่ง รอพี่ซื้อแหวนก่อนนะ
อืมอืม อืมอย่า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  ตอนนี้เราเพิ่งคบกันได้ไม่กี่วันเองนะ พี่อย่าพูดเรื่องจริงจังขนาดนี้สิ อืมพูดเรื่องที่ผ่อนคลายหน่อย อืมอ๋ออาหารที่นี่รสชาติไม่เลวเลยนะ <laughs> ฉีหมิงเย่ชอบกินที่สุดเลยตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยถึงจะไม่ได้เรียนที่เดียวกันแต่ก็มักจะนัดรวมตัวกันที่ร้านนี้ตลอด
อืม รสชาติไม่เลวราคาก็ถูกด้วย
อืม ใช่ไหมล่ะ อีกหน่อยก็พาพี่รองมาด้วยนะ
ต่อไปเวลาพวกเธอสองคนอยู่ด้วยกัน ควรรักษาระยะห่างหน่อยนะ
รู้แล้ว พี่ ต่อไปพวกเราก็ต้องรักษาระยะห่างเวลาอยู่ต่อหน้าพี่รองด้วยนะ
ทำไม
ฉันกลัวว่าเขาจะยังรับไม่ได้นะ
รับไม่ได้ก็ช่างเขาสิ ให้เขาเข้าใจด้วยตัวเอง
จะใจร้ายขนาดนี้ไม่ได้นะ
หรือเธอจะเลือกใหม่ แล้วเลือกเขา
ทำไมพี่เหมือนตัวเม่นเลยล่ะ
ถ้าเธอจะสงสารพี่ก็สงสารให้ถึงที่สุดสิอย่าเห็นว่าคนอื่นน่าสงสารกว่าก็หันไปสงสารคนอื่นได้เบ้อ
อะไรคือสงสารน่ะ พี่กำลังดูถูกใครกันแน่
หรือเธอไม่ได้สงสารพี่สักนิดเลยเหรอ
พี่ เฮ้ย ใครสงสารพี่กันพี่อย่าหาเรื่องเลยได้ไหม
สาเหตุที่เจิ้งซูหรันเลิกกับเธอพี่รู้งั้นลองมาพิสูจน์ใหม่อีกครั้งปะ
พิสูจน์เหรอ นี่ ในสถานการณ์แบบนี้ฉันไม่อยากจูบเลยสักนิด
ไม่เป็นไร ไม่อยากจูบก็ไม่เป็นไร สิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกันมาก็เหมือนครอบครัวเดียวกันตั้งนานแล้ว อย่างน้อยก็มั่นคงกับความรักที่บริสุทธิ์ แค่เธออยู่กับพี่ก็พอแล้ว พี่ไม่แคร์
ฉันแคร์ ทำไมพี่ถึงคิดแบบนี้ล่ะ
เธอจะให้พี่คิดยังไง
ถ้าฉันไม่ชอบพี่ฉันจะตอบตกลงคบกับพี่เหรอ
เธอเคยบอกว่าถ้าพี่ตกลงไปเธอจะจับพี่ไว้
นั่นไม่เหมือนกัน
พี่รู้ว่าไม่เหมือนกัน ถ้าพี่ไม่บังคับให้เธอยอมรับเธอจะเลือกพี่มั้ย เธออยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขเธอมีเพื่อนมากมาย แต่พี่ไม่มีใครเลย พี่จำเป็นต้องมีเธอนะ
พี่ ในชีวิตของพี่ไม่ได้มีแค่ฉันนะ พี่ไม่ได้มีอย่างอื่นที่ชอบทำเลยเหรอ แล้วตอนที่พี่อยู่สิงคโปร์นอกจากดูแลน้าเฉินถิงกับน้องสาวแล้วไปเรียนแล้วพี่ทำอะไรบ้าง
คิดถึงเธอ คิดถึงบ้าน ฝันกลางวัน จินตนาการว่าได้ใช้ชีวิตข้างๆเธอ จินตนาการว่าได้กลับมาเจอเธอและแต่งงานกับเธอ มีลูกหนึ่งคน อยู่กันเป็นครอบครัว มีความสุข แม้แต่ชื่อลูกพี่ก็คิดไว้แล้วนะ
พี่ พี่เป็นอะไรไป พี่ป่วยหรือเปล่า ทำไมไม่มีใครรู้เลยว่าพี่กำลังป่วย คนที่ฉันรักและทนุถนอม ฉันเคยมองเขาจากที่ไกลแสนไกลเขาอยู่ในที่แสนไกล ยังอยู่ใจกลางแสงไฟ ที่สาดส่องเป็นประกายธนา
เธอมาได้ไง
มาเลี้ยงข้าวพี่ไงฉันรอพี่มาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยไปกันไปกันไปกันไป
ฮะรอพี่แป๊บนะ
เร็ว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  เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย อืมทำไมพี่ไม่กินล่ะ รีบกินเถอะ กินสิ
มีเรื่องจะคุยกับพี่ใช่ไหม
ไม่มีนี่ รีบกินเถอะกินเสร็จแล้วพวกเราก็รีบกลับตอนบ่ายฉันยังมีธุระที่สตูดิโอนะ
ตอนเที่ยงเธอมาที่นี่เพื่อมากินข้าวกับพี่แค่นั้นเหรอ
แล้วไงล่ะ ต่อไปถ้ามีเวลาว่างฉันก็จะมากินข้าวเป็นเพื่อนพี่ทุกวันส่วนตอนบ่ายฉันจะพยายามเลิกงานให้เร็วแล้วมารับพี่พี่ไม่ต้องมารับฉัน อืม อืมรีบกินสิ
พี่ไปส่งเธอเรียกรถก่อนละกัน
ไม่ต้องหรอกใกล้ขนาดนี้ฉันกลับเองก็ได้พี่กลับไปเถอะ อืม อืมเป็นอะไร
ทำไมจู่ๆเธอถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
พี่บอกว่าฉันสงสารพี่ไม่ใช่เหรอฉันสงสารพี่นะ ตอนที่คนคนหนึ่งกำลังรอคอยก็มักจะคิดฟุ้งซ่าน พี่ไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นคิดมากไปทำไมกันพี่ต้องใช้ความฉลาดนี้ในทางที่ถูกที่ควรพี่ควรตรวจคนไข้เพิ่มสองสามคนก็ได้นี่ พี่สบายใจได้ฉันสงสารพี่มากๆสงสารพี่จนถึงที่สุดสงสารพี่ไปจนกว่าตัวพี่เองจะคิดว่าไม่ต้องให้สงสารอีกแล้วเพราะว่าฉันชอบสงสารคนอื่นโอเคมะ
ยังโกรธอยู่เหรอ
เปล่า
เมื่อวานยังร้องไห้อยู่เลย
ไม่ได้ร้อง
โอเคไม่ได้ร้องเมื่อวานหมาน้อยฉี่สินะ
พี่สิหมาน้อย <laughs> ฉันไปแล้วนะเดี๋ยวตอนเย็นมารับ
นี่ไม่ต้องหรอก พ่อโทรมาหาพี่บอกว่าตอนเย็นให้พี่ไปหาหมอแผนโบราณเป็นเพื่อนเขาหน่อย
ทำไมไปหาหมอแผนโบราณอีกแล้วล่ะ
เขาบอกไม่ค่อยสบายตัวเนอะ
ได้ฉันอนุญาตไปเถอะ ทำไมต้องสูงขนาดนี้เนี่ย บ๊ายบาย ดูได้หรือยัง
ได้แล้วมาสิ
เอ๊ะ
เธอกินสิ
อืมพี่กิน ถึงวันนี้พี่จะหยุดพักผ่อนแต่ว่าข้างนอกร้อนมากตอนเย็นพวกเราค่อยออกไปกินข้าวโอเคไหม
ถ้าเธออยากไปทำงานที่สตูดิโอพี่ไปเป็นเพื่อนได้นะ
ฉันไม่ไปมันร้อนเกินไปฉันไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่แต่บ้านตากแอร์กินแตงโมนอนแผ่ดูหนังอ่ะ
ตั้งแต่เด็กเธอก็ชอบกินแตงโมกินมันฝรั่งอยู่บนเตียงพี่แบบนี้
นอนกินสบายจะตายนะ
สองสามปีก่อน แม่พี่ต้องนอนกินข้าวบนเตียงทุกวันถ้าได้ยินเธอพูดแบบนี้เดาว่าต้องโกรธจนใช้ไม้เท้าเคาะหัวเธอแน่
จริงสิ น้าเฉินถิงตอนนี้เป็นไงบ้าง
เดินได้แล้วแต่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กล้ามเนื้อลีบนิดหน่อย ฟ้าครึ้มฝนตกก็จะปวดแต่ช่วยเหลือตัวเองปกติได้แล้วยืนนานๆไม่ค่อยได้เน่ะ
อืมงั้นตอนนี้เขาก็ทำงานไม่ได้สิ
อืม
งั้นตอนแรกๆเขาเป็นยังไงเหรอเออฉันหมายถึงตอนที่พี่ไปสิงคโปร์น่ะ
ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนี้
ก็ตอนนั้นพ่อไม่ให้ฉันถามเยอะแล้วพี่ก็ไม่พูดเยอะด้วยฉันก็เลยไม่รู้
เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเท่านั้น
อืม อืม พี่จะต้องให้โอกาสฉันสงสารพี่ให้มากๆนะ ต้องรักษาความน่าสงสารไว้ให้มากที่สุด เพราะสิ่งที่ฉันชอบที่สุดก็คือสงสารคนอื่น
<laughs>